สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอบ้านสวยๆ พร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่ง ไร่นะคะ อยู่แถวทางหลวงแผ่นดินหนองจอกบางน้ำเปรี้ยวศาลาแดงค่ะทุกท่าน เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะคะ สี่สิบคูณสี่สิบ ค่ะ ถนนหน้าแปลงกว้าง แปด เมตรนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ติดถนนสังขะสันติสุข รอยต่อกรุงเทพประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่ติดชุมชนค่ะ บรรยากาศวิวท้องทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดกับทุกท่าน เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกัน หนึ่งไร่นะคะ สองล้านสี่แสนบาทค่ะ หนองจอกบางน้ำเปรี้ยวนะคะ เป็นเขตรอยต่อกันนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงค่ะ ท่านติดต่อกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน แนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ